ผ่านเส้นตัดถนนครับ ก็เป็นสีสันของเส้นทางกลางคืนนะ เหมือนจะใกล้ถึงสถานีอะไรสักอย่างครับ รถชะลอความเร็วลง ฟ้าแสงสุดท้ายกำลังจะลับไปแล้วนะครับ ช่วงนี้ถึงแม้พระอาทิตย์จะตกดินช้าไปหน่อย แต่ก็ตอนนี้ก็เริ่มมืดละ ถ่ายนี่เดือน มิถุนายนนะครับ 2560 2017ครับสวีครับ ถึงสถานีสวีละ ครับ สวีครับ โอ้มีร้านอาหาร ข้าวมันไก่เป็ดตุ๋นผัดกะเพรา
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีสวี ที่นี่สถานีสวี ท่านผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงที่สถานีสวี
สถานีสวีครับ
ก่อนท่านลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา นำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่1ขณะ ที่174รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีนครศรีธรรมราช ปลายทางสถานีกรุงเทพ ขบวนรถเที่ยวนี้ เมื่อออกจากสถานีสวีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสาร
ครับมีร้านข้าว
สถานีชุมพร
ยังกินกันคึกคักอยู่เลยครับ
สถานีปะทิว และสถานีมาบอำมฤตเป็นสถานีต่อไป
มีป้าย
สถานีสวี ในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟ
อะไรนี่ครับอาย มาฐานโบเรา
เป็นพาหนะในการเดินทาง
โบเรานี่น่าจะ
ขอให้ท่านผู้โดยสารเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและประสบแต่ความสุข
หมูนะครับ น่าจะเพี้ยนจากหมูป่ะ
ขอบคุณค่ะ
เพื่อนหมู่นั่นแหละ นั่นก็หมู่เราอะไร ก็รอรถออกครับ นี่ข้างในขบวน ยังไม่ออกนะครับ รออีกแป๊บหนึ่ง ด้านนู้นก็มีของขาย ครับ เห็นส่วนใหญ่คนขึ้นชั้น3นะครับแต่ว่าชั้น1เนี่ยชั้น2เนี่ยไม่มีนะครับสงสัยคงไม่มีใครมานั่งกับผมแล้วครับ ถ้าเป็นรูปการแบบนี้ รถเคลื่อนแล้วครับ นี่ใช้ไฟสีเขียวแล้วนะครับ กรุงเทพ501กิโลครับ มีห้องประชุมสถานีสวีด้วย
หมอแกมาแล้วค่ะ
นี่ครับ โอ้นี้อาคารเก่า นึกถึงเพลงจากไปสวีวี่วีครับ สถานีรถไฟสวี รถก็เคลื่อนที่ต่อไปครับฝ่าความมืดมิด ตอนนี้มืดลงเกือบจะหมดแล้วครับ มุ่งหน้าขึ้นกรุงเทพครับ สมัยก่อนเดินทางอย่างนี้ไม่ได้นะครับรถจากไอ้น้ำสึกมันจะ ต้อง เดินทางกันหลายทอดอยู่เหมือนกันนะ ต่อครับ ติดตามนะครับ